นี่เกียร์บึ้มครับ
เสียขาดครับ
ไม่งั้นนะ
เดียวครับ
ไม่ได้เป็นแชมป์เก่าสนามที่แล้ว
ขับโดยพี่เป๋อนะครับพี่เป๋อขับ
แล้วก็เป็นแชมป์เก่าปีที่แล้วด้วย อันนี้ไม่ธรรมดาครับ
วันนี้ ควอลิฟาย สนาม
แน่นมากเลยเข้าไม่
ควอลิฟายคันที่2สนามที่2นะครับ
312ครับ
สรายุทธแทงพันครับจาก
จากหนุ่ย
ทีมหนุ่ยเป๋อสุพรรณ
ตัก
เอาละครับครับจะบันทึกเวลาไว้ที่เท่าไหร่ครับ
1417
เวลาเป็นยังไง
95
ผมว่า93ครับพี่
เนียนเนียน94 95เนียนเนียนไปเข้า
โอ้โหหลุดครับหลุดครับแม่
คันต่อไปครับมาเลยครับ
235ครับ
เอาก่อนเลยครับไม่รอแล้วครับ
เอกชาติครับมีพร้อมครับ
9621
ถือว่าเอกชาติมีพร้อม ดีครับเยี่ยมครับเยี่ยมครับเยี่ยมที่แล้วนะ
เหมือนรถน่าจะมีปัญหาหลุดเวลาวิ่งที่วิ่งมาเนี่ยหลุดไประดับ10
เลยครับ
ซ้อมไว้
เนี่ยนะกลับไปแก้ไขมาแล้วนะผ่าน
9.4 ครับ
เอาเลยครับ313ครับเอก
เอกชาติมีพร้อมครับหนุ่ยเป๋อสุพรรณ
ร้านอาหาร ปันจิ๊บอ่ะ ปันจิ๊บอ่ะดูดิ ไม่คนเสียงเลย
คาดลื่นครับ1463
มันจะลื่นๆหน่อยว่าพี่มัน
ประมาณนั้นครับดูครับ
10.249ครับ
หาย
คนขับ100 โลครับไปเอาอะไรมาพี่
แล้วบอกเกียร์ใบเดียว
โอ้โหบ้าบอวิ่งแต่รู้สึกว่าคันนี้ท่อนี่ออกไม่ถึงชาวบ้านแล้วนะ ออกเกือบจะ
โฟกัสพอดีครับโฟกัสหน้าอกครับ
ประมาณนั้นเลยครับ นี่ครับต้องดูครับดูความยาวครับ ความยาวครับ
1401
ครับต้องดี
95ไป
94 20
9463
แน่นอนครับ ผมไม่เริ่มไม่แน่
9463ว่า235